สวัสดีนะครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับพี่หมีจีติ้งอีกแล้วในวันนี้นะครับพี่หมีจะพาไป survival ในโลกของ LEGO ตอนนี้นะครับทาง Fortnite ทำการ collab กับเกม LEGO นะฮะซึ่งออกมาเป็นเกม LEGO Survival แบบนี้โอ้ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกของ LEGO นี้นะฮะตอนนี้พี่หมีเดินทางมาหาทำเลสร้างบ้านสวยๆนะแล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับติดทะเลด้วยพี่หมีชอบมากนะฮะบ้านริมทะเลเป็นบ้านในฝันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างบ้านกันก่อนนะนี่โอ้โหทำเลดีมากก่อนที่เราจะสร้างบ้านกันนะครับเราจะต้องไปตัดไม้ก่อน นี่ตอนนี้พี่หมีมีขวานแล้วเออตี เออโหทำไมตีต้นไม้เบาจังเลยวะ โอ้ ได้ไม้มาห้าอันน้อยจังอะสงสัยเราจะต้องอัปเกรดขวานนะฮะ อุ้ย แกะ มีแกะด้วย แกะจ้า เดี๋ยวขึ้นไปหาแกะไม่ได้ โอ้โหแกะน่ารักจังเลยโอ้เรากดเพชรได้ด้วยนะฮะรูปหัวมัน หุย เดี๋ยวอะไรอะ แกะให้ของด้วย ป้าคืออะไรอะวูโอ ถ้าเราลูบหัวแกะเราจะได้ขนแกะมาหนึ่งอันนะครับไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ <laughs> ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันเราไปตัดไม้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเราไม่มีบ้านอยู่เดี๋ยวฝนตกจะงานเข้าเอานะฮะ เพราะว่าเกม Survival นี้โดนฝน ก็อาจจะป่วยได้นะครับอุ้ยนี่อะไรเนี่ย slab เหรอ slab berry โอ้นี่คือเบอร์รี่นะฮะเป็นเบอร์รี่ป่า เอาไว้กินใช่ไหม น่าจะไว้กินเพิ่มพลังนะฮะหรือไม่ก็เพิ่มความหิวนะมีค่าความหิวด้วยนะครับเกมนี้เราสามารถซีมองเท่งได้ด้วยนะเพราะว่าเรามีศัตรูด้วยนะครับอ่าพี่หมีขอสร้างบ้านก่อนกด E start build อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือพื้นนะฮะป๊าบใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้อะไรกำแพงเหรอ กำแพงใส่ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้อะไรอะเสาคือคานอะไรสักอย่างโอ้ระบบสร้างบ้านเขาน่ารักจังเลยอะ เฮ้ย complete stage หนึ่งแล้วโอ้ stage สองนี่คืออะไรโอ้จั่วนะฮะ ใส่จั่วบ้านแล้วก็อันนี้ roof คือหลังคา ป้าบเขาให้ stage สาม ป๊าบ ข้างบนโอ้โห ระบบสร้างบ้านเขาง่ายจังเลยอ่ะ ฮะเสร็จแล้วเหรอ build complete เฮ้ย โอ้ นี่เหรอบ้าน เพิงหมาแงนชัดๆ <laughs> โอ้ตอนนี้เพิงหมาแงนของเราเสร็จแล้วนะฮะโอเค ได้บ้านก็บ้านวะ แล้วก็มีอะไรให้เราสร้างบ้างเนี่ยโอ้ตัวนี้เป็นที่นอน ที่นอนใช้วูดเหมือนกันนะฮะใช้ไม้เหมือนกัน ไปตัดไม้ต่อวินี่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ไอ้ย มันคืออะไรวะให้เราวิ่งตามไปด้วยนะฮะ แล้วจะตามไปยังไงวะเนี่ย มันขึ้นไม่ได้อ่ะ มันเป็นภูเขา วิเจอแกะอีกแล้วสวัสดีเจ้าแกะน้อย แต่พี่หมีมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตามแสงนั้นไปนะ พาพากูไปตายเปล่าวะเนี่ย <laughs> ภาพสวยจังเลยอ่ะโห พี่หมีชอบมากเลยนะฮะ แล้วก็ map world มันใหญ่มากนะฮะคุณผู้ชมดูดิ นี่ ยังใหญ่ให้เราได้ไปผจญภัยอย่างกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย นี่ไงแสงอยู่นี่ มันคือผีเสื้อเหรอ ใช่ไหมพี่หมีเห็นแวบๆนะฮะเป็นผีเสื้อนะ You are hungry อ้าวหิวข้าวแล้วกูเดี๋ยวก่อนหิวอ่านี่มีเนื้อ ฟาดเลยปาบปาบ เฮ้ยโอ้เวลากินข้าวต้องอยู่เฉยๆด้วยนะ ห้ามเดินนะครับโอ้กินข้าวแล้วเพิ่มหัวใจด้วย โอ้เจอแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ ว้ายเดี๋ยวหมาเหรอ <laughs> อุ้ย เฮ้ยชอบอุ้ยหูแมงแมงมุมด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 นี่นะนี่นะ เฮ้ยชอบมาดิ โอ้ยหลบได้มาเลยโอ้โหอันนี้หมาป่าแน่เลยนะ ไอ้เหี้ย ตายมีของให้เก็บด้วย ได้ วูฟแคลมาหนึ่งอันนะไอ้สี่อันนะครับแล้วก็ได้เนื้อด้วยอู้ อันนี้คือเพชรเหรอ ปั๊ม โอ้โหได้ของเยอะเลยนะฮะ ได้ไดนาไมต์ด้วยโอ้ได้ระเบิด แล้วก็ได้ขวานโอ้โห ถ้าเราตามแสงมาเราจะได้ของนะฮะ โอ้ตอนนี้มืดแล้วนะฝนตกด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยหนาวเหรอโอ้โหตอนนี้ตัวละครเราหนาวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ โอ้พอตกกลางคืนเราจะเจอกับปีศาจโครงกระดูกนะฮะโอ้ยหลายตัวจังเลยวะ <laughs> เดี๋ยวพี่หมีขอกินก่อน เอ่ออันนี้นะฮะอ๋อเอาใส่ offhand ได้ด้วย ถืออาหารมือซ้ายนะกินไปตีไปได้ด้วยนะครับ <laughs> โอ้อันนี้เจ้าผีกระดูก มีหลายตัวจังเลยอะ เดี๋ยวพี่หมีเอาไปบวกกับโครงกระดูกดีกว่านะ นี่นะเฮ้ยช็อตเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรยิงมาวะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยพี่หมีโดนตี โดน เออเฮ้ยเดี๋ยวไอ้โอ้โหยามค่ำคืนทำไมมันโหดร้ายจังวะ ไอ้อย่าไปยุ่งกับบ้านของฉันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีอ่ะใครตีอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเรามีเพื่อนด้วยโอ้โหเพื่อนเราโหดจังตีตายเลยนะเฮ้ยเพื่อนเราตายเหรอโอ้ไม่นะเพื่อนเราตายไปแล้วนะฮะนี่เจ้าโครงกระดูกแกฆ่าเพื่อนฉันอุ้ยโอ้โหมาเยอะ เอาตายอ้ายไม่นะ เออพี่หมีตาย บาย โอ้โหเมื่อกี้ตายนะฮะโดนโครงกระดูกฆ่าตายโลกแห่งนี้ในยามค่ำคืนอันตรายมากๆเราจะต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเราโดนฆ่าไปด้วยนะ อุ้ย โครงกระดูกโหดร้ายมาก แม่งตีโคตรแรงเลยนะครับ <laughs> เหมือนว่าเราจะต้องสร้างเตียงนะครับไม่งั้นเราจะต้องเดินไกลมากเลยนะ ถ้าเกิดเราตายนะฮะ นี่ your bed เออนอน นอนน่ารักดีนะอย่าเพิ่งนอนตื่นมาทำงานก่อน ตอนนี้เรามีบ้านแล้วซึ่งมันอาจจะเป็นดูเหมือนเป็นเพิงหมาแหงนก็เหอะนะฮะแต่ก็ใช้พักอาศัยได้นะ ต่อไปเราจะต้องสร้างอะไรต่อเนี่ยอ๋อแคมป์ไฟ โอเคเราจะต้องสร้างแคมป์ไฟนะเอาเดี๋ยวก่อนแคมป์ไฟห่างๆจากตัวบ้านหน่อยนะ โอ้โหเรามีแคมป์ไฟแล้ว แล้วก็อันนี้เลยเนี่ย crafting bench โอ้ เราต้องใช้ไม้สามอันแล้วก็ใช้หินห้าอันนะครับตีหินก่อน เอาหินไป ทำ โต๊ะคราฟ เราจะได้มีของนอกจากเราจะตีหินแล้วเราสามารถเก็บหินตามพื้นได้ด้วยนะครับอุ้ยตัวอะไรวะ แมงมุมเฮ้ยตกใจหมดเลยไอ้บ้าโอเคเราได้ไม้แล้วเราต้องสร้างโต๊ะคราฟ แต่ว่า เราไม่มีที่กันฝนให้โต๊ะคราฟอ่ะอ่าอันนี้เป็น foundation เหรอ wood foundation นะอันนี้ดีกว่ามั้งเอออันนี้ดูใหญ่หน่อยนะนี่ snap ได้ด้วยอ๋ออันนี้คือ floor นะนี่อันนี้คือกำแพงสร้างเป็นโรงสำหรับคราฟของนะฮะ เดี๋ยวก่อน อ่า ต้องมีหลังคาด้วยอันนี้คือหลังคาใช่ไหม roof โอเค ไปข้างบนเหรอ ได้ไหมวะยังไงวะเนี่ย อ่านี่ เย้หลังคาเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเพิงหมาแหงนอีกอันหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วเราก็จะทำการวางโต๊ะคราฟตรงนี้ไอ้โอ้โหมีโต๊ะคราฟแล้ว พอเรามีโต๊ะคราฟนะเราก็จะสามารถสร้างขวานแล้วก็ pickaxe ได้นะแล้วก็มี shovel ด้วยนะฮะ โอ้มีดาบด้วยยังเป็นดาบไม้อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่หมีขอ craft ขวานก่อนหนึ่งอัน เอาเอา pickaxe ด้วยนะ เออจะได้มี ของไป ตัดต้นไม้ตีหินนะครับ อ่าโต๊ะ craft แล้วอันนี้อะไรเอ่ย lumber lumber อะไรอะ lumber mill เหรอ คืออะไรวะ อ๋อเป็นที่เลื่อยไม้นะครับ ใช่ไหม เออตั้งไว้ตรงนี้อ๋อนี่ไง เป็นอุปกรณ์ craft เหมือนกันนะฮะ เป็นที่ craft อันนี้คือไม้ plank ไม้แผ่นแล้วก็ wooden rod เอาไปสร้างอะไรอีก อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เรามีแล้วเรามีแล้วเตาย่างเรามีแล้วนะฮะอันนี้ spinning wheel ใช้อะไรเนี่ย ใช้ไม้ plank นะครับแล้วก็ใช้ wooden rod ด้วยเดี๋ยวก่อนไม้ plank ต้องทำตรงนี้นะ เฮ้ยต้องไปตัดไม้อีกแล้วเหรอเนี่ยโหตัดไม้เยอะมากเลยนะฮะได้ไม้ plank กับ wooden rod ครบแล้วตอนนี้เราสร้าง spinning wheel ได้แล้วนะฮะมันคือเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ป้าบใส่เข้าไปโอ้ stage สามเหรออะไรอ่ะเหมือนพี่หมีจะผ่าน quest อะไรบางอย่างนะฮะ เดี๋ยวกินก่อนหิว เฮ้ย use spinning wheel โอ้โหสร้างอะไรเนี่ยอ๋อเป็นการ craft ของนิดหน่อยนะ ของจำเป็นแหละนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะมีเครื่องมือครบแล้วนะ อ๋อยังนะฮะ Village Square อะไรเนี่ย Map Marker อ๋อต้องสร้าง Map Marker ด้วย ตรงไหนดี อ่า เหมือนจะเป็นพื้นที่บ้านของเรานะฮะ นี่ขอตั้งตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้โอ้โหเลือกสีได้ด้วยอ่ะเอาสีแดงนี่บ้าน confirm นะ อ๋อมันจะเป็นการ mark จุดของเราในนี้นะฮะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ เวลาเราออกไปผจญภัยเราจะได้จำบ้านเราได้นะ อ่า อันนี้คือ Village Square ป้าบเอาชีวิตรอดแบบนี้นะครับกว่าจะสร้างอะไรได้แต่ละอย่างนี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะ <laughs> แม้แต่ในเกม LEGO แบบนี้ก็ไม่รอดนะฮะ โอ้เราไปยืนตากฝนทำไมวะเนี่ยเออหลบฝนนะหลบฝนก่อนรู้สึกว่ากำลังจะมืดอีกแล้วนะฮะเหมือนเราจะต้องสร้างบ้านให้แข็งแกร่งกว่านี้นะเพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยสัตว์ประหลาดออกมาเยอะมากเลยตอนกลางคืนมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ วิ มืดอีกแล้ว โอ้โห ไอ้เจ้าตัว ปีศาจโครงกระดูกมันโผล่มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวพี่หมี ขอออกไปบวกกับมันก่อนนะครับ <laughs> เตรียมอาวุธโอ้ยมีโล่ด้วยใส่โล่ก่อนแล้วก็ ดาบมันจะพังแล้วว่ะ เออใส่ใส่ไปก่อนนะฮะ <laughs> เตรียมดาบไปเยอะๆอย่ามาเลยเจ้าปีศาจ โครงกระดูกเออมา ไว้ชอบ นี่นะโอ้โหตีมันเบาจังวะ ตีเข้าทีละสาม อุ้ย โอ้ อุ้ยดีนะมีที่โดดหลบนะฮะ เออตายอุ้ยได้ดาบด้วยฮะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเราเก็บดาบมันดีกว่านะ ดาบมันน่าจะแรงกว่านะฮะ เมื่อกี้เพื่อนเราโดนตีตายไปแล้วอะ ไปครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้กิน นี่นะเฮ้ยอุ้ยโอ้โหโดนตีไปทีนึง ตายนี่เอ้ยอย่าเฮ้ยชุบอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว ไอ้ เออต้องตอดมันทีละครั้งนะฮะ เออยืนยืนบวกกับมันไม่ได้เลยอะ โหตอนนี้เราหนาวด้วย บ้าเอ้ย จะหนาวตายไหมเนี่ยฮะอ้าวนึกว่าตายไปแล้วเหมือนนางจะไม่พอใจนะฮะเพราะว่านางโดนโครงกระดูกตี ตายเมื่อกี้นี้ อ้า เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเองแม่นาง เอาเลยเจ้าผีโครงกระดูกวิ่งหนีก่อนว้า <laughs> โอ้โหเจอหมาอีกวิ่งมาเจอหมาอีกเอ้ยครับวิ่ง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 เอ้ยหมีเข้าบ้านไม่ได้ด้วยบ้านไม่มีกำแพง นี่เดี๋ยวเรากินเนื้อฮะ กินเนื้อมันเพิ่มเลือดเยอะมากเลย กินเนื้อกินเนื้อเอาเพื่อนเราตายหายอีกแล้วอ่ะ <laughs> เพื่อนตายอีกแล้ว มันมาเยอะอ่ะ สู้ไม่ได้ โอ้โหตรงนู้นมีอีกสามตัวเออมามามาสองตัว เออ เอาดาบพังอีกกู อ่ามีธนู อุ้ยโอ้โหธนูยิงแรงมากเลย เอาไปไหนอ่ะ โอ้หนีเหรอโอ้มันเช้าแล้วมันก็หนีเรานะ โอ้โหไป มันโหดมากเลยนะฮะเจ้าผีโครงกระดูก เอาละครับตอนนี้พี่หมีสร้างบ้านเสร็จแล้วนะถึงมันจะดูไม่ค่อยเป็นบ้านก็เหอะแล้วเราก็มีอุปกรณ์ในการคราฟครบแล้วด้วยพร้อมสำหรับการเอาชีวิตรอดนะฮะเมื่อกี้พี่หมีไปโบกบวกกับเจ้าผีโครงกระดูกมามันโหดมากเลยเดี๋ยวต่อไปพี่หมีจะต้องสร้างรั้วแล้วล่ะเพราะว่ามันเข้ามายุ่มย่ำในบ้านเรานะฮะเดี๋ยวมันทำลายของของเราพังเสียหายไม่ได้เลยนะ <laughs> สำหรับการผจญภัยในครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามนะครับว่าพี่หมีจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะและเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์พี่หมีด้วยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามช่องพี่หมีด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย